พาชมบรรยากาศร้านป้าบุญคาเฟ่นะครับ ป้าบุญคาเฟ่ ถนนข้าวหลามนะครับ ชลบุรี นี่ครับรถแน่นต้องจองคิวเลยครับ ต้องจองคิวเลยทีเดียว ครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะนั่งด้วย เต็มทุกโต๊ะครับ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นเต็มทุกโต๊ะ ครับเต็มทุกโต๊ะ พนักงานเยอะมากครับ พนักงานเยอะมาก เต็มทุกโต๊ะ ครับเต็มทุกโต๊ะครับ ฝั่งนี้จะเป็นครัว ครับฝั่งนี้จะเป็นครัว ครัวใหญ่มาก นี่จะเป็น สนามเด็กเล่น รอบ ครบวงจรครับป้าบุญคาเฟ่ ฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ทที่พักครับ ครบวงจร นี่ครับสนามบิน เนี่ยรีสอร์ทที่พักจะอยู่นี่ ตัวนี้ทำเป็นสวนเลยครับนี่ เป็นสวนไดโนเสาร์เลย รีสอร์ทที่พักครับ กำลังสร้าง ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับป้าบุญคาเฟ่ครับอาณาจักร ร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุด ในถนนข้าวหลามนี่ครับ พาไปดู รีสอร์ท ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขยายที่นั่ง นี่ครับขยายที่นั่งเป็นลานนี้ไป เสริม กำลังเสริม ที่นั่งดื่มเลยที่นั่งกินอาหารแบบนี้กำลังเสริม นี่ครับมีที่พัก ให้สำหรับพนักงานนะครับ พนักงานร้านอาหารมีที่พักนะครับ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทที่พัก ครับที่พักสำหรับพนักงาน ครับที่พักให้พนักงานเรียบร้อย นี่ก็จะเป็น นี่ครับรีสอร์ทที่พัก ครบวงจร เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ พาดูรีวิวสถานที่ ร้านอาหารป้าบุญคาเฟ่ครับ ถนนข้าวหลามตำบลเมือง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ